เอาแล้วตอนนี้หางขึ้นก่อนครับ
สวยงามมาก
ปกติก็มีแต่หัวขึ้นก่อนนี่หางขึ้นก่อนขึ้นไปได้ยังไงเหมือนมีแม่เหล็ก โอ้ยขึ้นไปได้ยังไงเนาะงึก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  ดูว่า หัวยังไม่ขึ้น แถวหน้าอกยังไม่ขึ้นแต่หางขึ้นไปแล้ว โอ้ยเป็นตาขึ้นแท้ๆดูว่า
ว่าวแบบนี้หัวจะไม่ขึ้น หัวจะอยู่ในนั้น
หัวจะชมุดกินอยู่
มุดอยู่
ดูว่าครับพี่น้องครับ เขาคงจะให้เด็กๆปีนไปแบบเป็นขั้นบันไดไปโบกมืออยู่ตรงหางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ครับ โอ้ยดูว่าขึ้นจนติเลยนะ อ่อนตัวอ่อนตัวอ่อนตัวครับค่อยอ่อนลงมาอ่อนลงมาให้ใจร้อน
หมายเลข14เด็กชาย ธนนท์
เด็กชายอะไร
ธนเทพ
นี่อ่านยากธนชนน ธนเทพอ่านเป็นชนน อ่านเป็นชนนไม่ไปได้ยังไงชนน
เด็กชายธนเทพ โอ้ยอ่อนนก
ตอนนี้พี่น้องกำลังชมว่าวนานาชาติอยู่นะครับ เป็นว่าวมังกร แต่ว่ามีตัวลำว่าวอยู่นะครับมองไปครับมันจะเหมือนกับตัวตะขาบอะไรไปทำนองนั้น ครับ
ว่าวแฟนซี ว่าวสวยงาม
สวยงามมากเลยครับ
ไปและหมายเลข14เด็กชายธนเทพ สีงาม
ที่ขึ้นไปอันเดียวนี่นะครับ
เป็นลูก
น้ำเงินน้ำเงินเหลือง